และอีกชุดหนึ่งเขาเรียกสามตัวเด่นเป็นเฉพาะสามตัวท้ายลอตเตอรี่นี่ วันนี้เราจะมาดูสามตัวหน้าก็ได้สามตัวท้ายก็ได้เมื่องวดที่แล้วเนี่ยสามตัวหน้าก็ได้สามตัวท้ายก็ได้คือเก้าสองห้า แม่ มันพลาดไปนิดนึง มันคือเป็นอย่างแบบเป็นเจ็ดน่ะพ่อแม่พี่น้องมันคือเป็นเก้าอาจารย์แค่ไปปรับสูตรมาใหม่นะฮะ นะคะคิดกันให้ยาวนานยันเที่ยงคืนเลยนะคะนะลูกนะ หนู <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แค่ขออนุญาตดูในแฟนเพจอาจารย์ค่ะมีโทรศัพท์ให้หนูหน่อยไหมคะสวัสดีจ้ะ ไหนใครคิดถึงอาจารย์แค่บอกหน่อยค่ะว่า วันนี้เขียนว่าสามตัวสุดปังให้หน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะล้างหน้ากระดาษกันนะคะสามตัวสุดปังอะนะคะ สามตัวสุดปังเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดสมุดวิชาการคอยแฟนเพจก่อนนะคะสำหรับสูตรสามตัวสุดปังนี้เป็นสูตรการคำนวณความน่าจะเป็นตามหลักของคณิตศาสตร์และก็ดวงดาวรวมกันนะคะที่รักนะอาจารย์เคขอกลางกลางสมุดก่อนค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะที่รักค่ะ ค้างค้างบักค่ะ ลองดูอีกรอบบักค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยังค้างอยู่ปะจ๊ะแต่ค้างเนี่ยบอกไม่ได้นะคะเลขอะค่ะ เดี๋ยวเลขมันจะสะดุดค่ะ <laughs> สามตัวสุดปังพิมพ์ให้หน่อยจ้ะที่รักค่ะ วันนี้ค่อยจะตัดสามตัวสุดปังให้นะคะ นะคะ ค่อยจะตัดสามตัวสุดปังให้ค่ะนะคะ เอาสามหางครบเลยไหมคะทั้งชุดเลยเนาะ เอาทั้งชุดเลยไหมคะ เอาทั้งชุดเลยไหมเอ่ย พี่ๆเอาทั้งชุดเลยไหมคะ กำลังเขียนตัวหนังสือให้ค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวนี้เขียนขึ้นข้างบนไม่ได้มันคันมือขออนุญาตเขียนที่สมุด <laughs> ไหนคนดูใช่อ่าตอนนี้เริ่มเริ่มสับสนระหว่างเพจปิ้นเพจจริงเพจปลอม อาจารย์แค่ชื่ออะไรคะพี่จ๋า อรวรรณจิวสืบพงศ์คือชื่อของอาจารย์แค่ ว่าซัน พ่อแม่พี่น้องค่อยอุตส่าห์คาด ชื่อนามสกุลเลขบัญชีกลางกระบาลค่อยเลยนะพ่อแม่พี่น้องหัวล้านเหม่งตรงนี้นะคะ ก็มีเพจก๊อปเพจหนึ่งนะคะเอาไปลงบอกบอแม่น ถ้าเป็นชื่อของอาจารย์แค่เนี่ยต้องเป็นผู้ชายโอ้ยค่อยมีมดลูกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อาจารย์แค่ชื่อนางอรวรรณจิวสืบพงศ์กับพี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ นะมีบางเพจเขา สงสัยว่าเขาเพจที่ก๊อปไปเขาเป็นผู้ชายเนาะเขาบอกบอแม่นอาจารย์เข้ไม่ได้ชื่อไม่ใช่อาจารย์เข้ไม่ได้ชื่ออรวรรณจิวสืบพงศ์ต้องชื่อนายอันนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถึงจะเป็นเพจจริงโอ้ยพ่อแม่พี่น้องทั้ง หกพันหก หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด อาจารย์เข้มีมดลูกนะคะน้องชาชาติท้องจริงๆจากมดลูกของอาจารย์เข้เลยค่ะนะคะ อืมเบิร์ดคำซีว่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะพี่จ๋า อาจารย์แค่อาจารย์แค่มีมดลูกนะคะอาจารย์แค่ชื่อนางอรวรรณจิวสืบพงศ์วันนี้อาจารย์จะเอาบัญชีบริษัทเลยไหม หรือว่าจะไว้ก่อนเนี่ยวันนี้สามีอาจารย์แค่ยังไม่ได้เลยนะคะให้พร้อมกันนะคะรักแฟนเพจกับรักสามีเท่ากันนะคะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์แค่ชื่ออรวรรณจิวสืบพงศ์และอาจารย์แค่ตัดปัญหาที่รัก ตอนนี้อาจารย์แค่จะเสียภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างด้วยการไปจดทะเบียนบริษัททะเบียนบริษัทของอาจารย์แค่ชื่อ บริษัทอรวรรณจิวสืบพงศ์เครื่องรางมหารวยเก้าเก้านะคะ ตัดปัญหาเลย เอาชื่อจริงนามสกุลจริงไปตั้งเป็นบริษัทไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดชื่อว่าบริษัทอรวรรณเครื่องรางมหารวยเก้าเก้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดหกหกห้ามันจะมีหลายอรวรรณมากเพราะอรวรรณไม่ระบุตัวตนต่อไปนี้นะคะจำให้แม่นค่ะอรวรรณใช้นามสกุลสามีค่ะจิวสืบพงศ์โอเคไหมจ๊ะที่รักโอเคนะเราเต็มไปหมดเลยดิฉันไม่เคยด่าใครนะพี่พ่อแม่พี่น้องดูคลิปวิดีโอเพจจริงดูได้แล้วก็ดู รูปภาพได้ไม่มีทวงของไม่มีเข้ากลุ่ม ไม่มีเลี่ยอะไรนะคะไม่มีเลี่ยอะไรนะคะ ที่รักจะตกเข้าใจอาจารย์เคมากขึ้นนะคะมาจ้ะ เอาเลขแรกก่อนเลยนะคะ พร้อมไหม อันได้เป็นสูตรเดียวกับเมื่องวดที่แล้วที่อาจารย์เคจะเป็นชุดสามตัวนะคำนวณสูตรความน่าจะเป็นในหลักของดวงดาวกับหลักของคณิตศาสตร์ไม่มีใครรู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรหรือหวยรัฐบาลไทยจะออกอะไรที่รักแต่สูตรการการคำนวณความน่าจะเป็นเนี่ยเป็นสูตรเป็นตัวเลือก สามสามเก้านะคะเป็นเลขเบิ้ลเนาะนะ เฮ้ยมีคนบอกหกวันเหมือนหกเดือนเหมือนกันคันปากยุบยิบยุบยิบหมดได้หกนะที่รักนะ สามสามเก้าระวังกระดกเป็นสามสามหกค่ะนะคะ แฟนพี่ไก่อ่ะ อ่ารออยู่ค่ะพัทยาสองห้าห้าสองมันไปตรงกับชุดสามตัวไอ้ชุดสามตัวนี้มันไปไปตรงกับสองตัวจำได้ไหมคะงวดนี้ก็เหมือนกันเนี่ยสามสามเก้าระวังกระดกเป็นสามหกเนี่ยสามหก กับเก้าสามเนี่ยสามหกกับเอ่อ สามหก สามสามเก้ากับสามหกนะคะอาจารย์เคให้ไว้นะคะเพราะฉะนั้นสามเก้ากับสามหกเนี่ยมันมีอยู่ในชุดสองตัวอยู่แล้วนะ พูดง่ายๆว่าไปหาสามตัวกี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะ ตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะ อาจารย์เคเปิดบริษัทแล้วนะคะต้องเป็นชื่อบริษัท มาจ้า อ่ามาจ้าคุณจริยาบอกจดเรียบร้อยแล้วจดเรียบร้อยแล้วโอ้โห อ่าคือดีแท้นะคะ นะ อ่าได้สามเจ็ดมาสามสามทิ้งให้พี่ๆนะอาจารย์แค่เลือกเจ็ดศูนย์สามไว้ เจ็ดศูนย์สาม พิมพ์ให้หน่อยค่ะเจ็ดศูนย์สามสุดปัง เจ็ดศูนย์สามสุดปังที่รักขา เจ็ดศูนย์สามโอ้ย ผู้ใดได้แปดหกแปดมาสิบห้าใบ <laughs> พี่จุตาภาพูดน่ารักมากเจ๊เคกับเสียชัด <laughs> ในในในตู้เซฟออนไลน์เนี่ยมันจะต้องเป็นปังมากคุณลองสังเกตดูอะไม่ลงล่างก็อยู่ข้างบนสามตัวไม่อยู่ข้างบนก็จะต้องไปอยู่สามตัวหน้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่เมื่องวดที่แล้วอะไรเมื่องวดที่แล้วเจ็ดอ่า เดี๋ยวอาจารย์ค่ะค่ะเจ็ดอะไรนะคะเจ็ดสองห้าสามอาจารย์แค่เลือกเจ็ดศูนย์สามนะคะคนสวยนะ คนหล่อนะคะ เราเข้าใจเป็นตัวที่ เป็นหนึ่งที่อาจารย์เคคัดมาแล้วต้องเป็นตัวเด่นน่ะนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เคบอกนะคะนะอาจารย์เคขอปล่อยก่อนกันเพจปิวแล้วถูกปิดระวังมันกระดกเป็นสี่ห้าหกนะที่รัก คือเลขสุดปังแท้วะ สวยแท้ๆสี่ห้าเก้าจะระวังเป็นสี่ห้าหกนะเลขคือสวยแท้ เฮ้ยคุณอรวรรณแก่นสิริสวัสดีค่ะคนชื่ออรวรรณมักจะสวยเหมือนกันคุณพี่สวยเหมือนกันอาจารย์แค่ใช่ไหมคะ <laughs> คิดถึงอ่ะนะ ศูนย์สองหนึ่งเก้าหนึ่งสี่สองสี่แปดหกสี่ใช่ค่ะใช่เลขบัญชีอาจารย์เค นะคะมีหลายคนบอกอาจารย์ก็อาจารย์ชัดอาจารย์เคมีเป็นร้อยเลยแล้วหนูจะทำยังไงให้ดูข้อความที่